ก็ต้องกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมนี่ก็ผมวันนี้นะฮะอยู่กับรายการหวัดดีสัตว์โลกนะครับรายการนี้ผมจะมานั่ง reaction นะครับทุกอย่างอยู่บนโลกโซเชียลที่เกี่ยวกับสัตว์นั่นเองนะครับผมก็ดูไปพร้อมๆกันผ่อนคลาย relax ใครอยากตามไปดูซ้ำอะไรยังไงก็ผมจะแปะลิงก์ทุกอย่างไว้ตรงใต้ description เลยนะครับผมและชอบ ถ้าชอบคลิป reaction แบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยวันนี้ก็มีการจัดแสงไฟอะไรนิดหน่อยนะครับมันก็จะไม่เหมือนกับคลิปก่อนนะครับผมก็ไม่รู้ว่าดีขึ้นหรือแย่ลงนะ คลิปแรกนะครับมาจากคุณจีซัสนะครับผมโอ้โหนี่มาจากพระเยซูเลย <laughs> พระเยซูชอบหมานะครับผมโอ้โหนี่หมาเรียกว่าทำตามจังหวะด้วยนะครับผมกูอยากรู้ว่าหมาที่มันทำอย่างนี้มันหมายความว่าไงวะเนี่ยกูไม่เข้าใจเลยแล้วนี่คือมันทำไปด้วยเดินไปด้วยเดินยาวเลยนะฮะ โอ้โหเพลงก็บรรเลงไปเลยว่านี่ชิวาว่าด้วยโอ้น่ารักอ๋อ ทำไปทำกลับด้วย โอ้โหสุดยอดเพลงลิขสิทธิ์ที่หายเอาแบบจริงๆอ่ะผมอยากรู้มากเลยใครที่มีความรู้ช่วยบอกผมหน่อยนะผมอยากรู้ว่าการที่หมามันทำแบบนี้มันทำเพื่ออะไรวะไอ้ยี่นี่มันเป็นคำถามที่อยู่ในหัวผมมานานหลายปีมากนี่ว่าผมรู้ว่า เสียงเพลงมันจะมีผลจริงๆว่าคือมันผมก็ไม่เคยเห็นหมาเดินอย่างนี้ต่อหน้าต่อตาผมนะฮะแต่ว่าบางทีมันอาจจะด้วยจังหวะมันแบบมันละเกินอะไรเงี้ยมันจนผมต้องแดกน้ำอ่ะ แล้วผมกูข้างหลังอะไรวะเนี่ยตรงเนี้ย อันนี้อะไรอีกเลยนะฮะเป็นบอร์ดเกมนะฮะผม เป็น XO นะฮะหมาบอกกูลงไปก่อนเน่โอเคกูก็ไว้ตรงนี้อ่ะหมาเลือกอ๋อพอเวลามันกินอันไหนเราก็เลือกอันนั้นเฮ้ยหมาจะชนะแล้วเฮ้ยมึงจะแพ้หมาไม่ได้คนเราดักนะครับผมนี่คนเราไม่ได้อ่อนให้เลยนะเอาหมาบอกเอาไหนดีวะเอากลางละกันโอเคเฮ้ยหมาจะชนะอีกแล้วโอเคกลางไปปุ๊บหมาบอกจิบหายกูจะไปยังไงเอ๊ะยังไงอ่ะกูเอาอันนี้ละอ่ะโอ้ เฮ้ยไอ้เหี้ย คือมันจะกินอยู่แล้วนะฮะอุชนะเฉยเลย โอ้โหยิ้มเลยชิบะคือผมอยากให้เพื่อนๆดูตอนที่มันกำลังจะเลือกอันสุดท้ายแล้วอะไอ้เหี้ยคือตอนนั้นแบบมันเห็นชัดมากคือเห็นได้ชัดว่ามันไม่ได้เลือกมั่วนะฮะเนี่ยคือมันจะเอาอันบนอยู่แล้วแต่เอ๊ะเนี่ยมันก็จะเอาอันนี้แต่มันไม่นะฮะมันเลือกอันนี้แทน เนี่ยผมว่าน่าจะฝึกมานะ โอ้โหนะฮะมหัศจรรย์สัตว์โลกอะไรเหี้ยกูปรบมือแล้วทำไมในกล้องกูมันเหลืองเป็นมะม่วงเลยวะเนี่ย แดกน้ำอีกรอบเลยหิวคลิปต่อมานะฮะมาจากเพจแฮมสเตอร์ โอ้ไม่อ่านดีกว่าไอ้เหี้ยหยาบคายจริงๆมันอาจจะไม่ได้อ่านอย่างนั้นก็ได้นะอุ้ย น้องทำอะไรอะฮะโอ้โหนี่ก็สมชื่อเพจนะครับแฮมสเตอร์เนี่ยผมหน้าเหมือนมึงทำอะไรผิดมา และนี่ก็คือสีหน้าของคุณเมื่อคุณทำอะไรผิดแล้วแฟนคุณจับได้เอากล้องเบลอโอเค ผมใจเย็นลงแล้วโอ้ยเนียนเฮ้ยระดับนี้ความเนียนนี่มันเป็นของปีศาจมาโถเอาเดี๋ยวมึงยืนกลับขึ้นมาแล้วเอ้ยแต่สีหน้านิ่งขึ้นไม่เหมือนตอนแรกนี่คือชัดเลยตัวมึงสั่นนี่มึงแอบไปเที่ยวมาใช่ไหมฮะกูจับมึงได้แล้วกูเหลาไม้รอเลย คลิปหลังๆขำดีเหมือนกันเว้ย คลิปต่อมานะฮะมาจากคุณปุ๊ลูกพระการ อะไรวะนะไอ้เหี้ยลิงไอ้เหี้ยโอ้โหนี่กายกรรมลิงโอ้โหยัดเคแบงลูดยาวเลยโอ้โหคุณนึกว่าสตันแมนนะฮะ เฮ้ย นี่เป็นเรื่องปกติ ของวานอนอย่างนั้นเหรอโอ้โหนี่คือต่อคิวกันเล่นด้วยนะครับผมโอ้โหตัวนี้เรียกว่าท่ายากกว่านะฮะกูลงมาเส้นเดียวเลยโอ้โหลูด มันไม่ร้อนเหรอวะไอ้เหี้ยมันไม่เสียดสีอะไรเงี้ยวะโอ้โหแล้วมีท่าด้วยตอนนี้มีท่าด้วยสัส เอาจบคลิปแล้วเหรอนี่คือการคมนาคมแบบใหม่นะฮะ คือลิง จะข้ามฟากไม่ใช่เรื่องยากต่อไปขอแค่มีสายไฟเท่านั้นแต่ขอแข็งแรงหน่อยนะไอ้เหี้ย หรือว่าถ้าลิงตัวไหนตัวหนักหน่อยนี่ไอ้ขาดไปนี่ผมไม่อยากนึกสภาพเลยนะฮะแปรเลยนะฮะผมเละนะฮะ แต่ตัวนี้ดูท่าจะช่ำชองนะผมดูแล้วเขามีการห้อยมือห้อยตีนด้วยไอ้ตัวเมื่อกี้เนี่ยมันเพิ่งเด็กหัดเดินไอ้สัตว์กูลงมานานแล้วดูท่ากูซะก่อนชิวกว่านี้ไม่มีละนะ คือกูทำมาตั้งแต่กูเกิดไอ้สัตว์ไอ้มึงตื่นเต้นอะไรกันอะลิกนะไอ้มนุษย์ตื่นเต้นอะไรกันไม่รู้กูตื่นเต้นอะไรไอ้เหี้ยแต่มันแปลกตากูดีอะ คลิปต่อมานะฮะมาจากคุณอมร มาอีกแล้วไอ้ท่าเดินนี่อีกแล้วนะครับแล้วตัวนี้กูมีความทะเลนว่ะเฮ้ยมีความแบบ เต้นเต่างอยไอ้สัตว์ฮะ แล้วคือเจ้าของแบบ มึงเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยไม่เข้าใจจริงๆเลยนะท่านเป็นคนจังหวัดไหนทำงานทำอาชีพอะไรเนี่ยฮะขาก็มีดีๆสี่ข้างแต่เสือกอยากจะเดินสองนะฮะผมไม่เข้าใจเลยเมื่อกี้สำเนียงคุ้นๆนะ
อยากจะดูแต่หี
นี่มันคือสิ่งปกติบนโลกเราเหรอครับ แต่ดูถ้าจะปกติสำหรับเจ้าของนะคือน่าชิลมากนะเราว่าอะไรของมึงเหรอเอาอีกแล้วเหรอมึงฮะมันอาจจะปกติสำหรับคุณนะครับแต่มันไม่ปกติสำหรับผมเลยนะแต่ผมว่าผมก็เห็นบ่อยแล้วนะในคลิปแต่จนมันจะเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเนี่ย อุ้ยคราวนี้มานกกันบ้างนะโอ้โหสัตว์อื่นแดกน้ำโอ้ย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 เฮียเฮียล่วงไอสัตว์โอ้ยโอ้ยเกือบแล้ว <laughs> กูไม่แดกก็ได้กูไปดีกว่าแกอยากจะแดกน้ำไอสัตว์เอ้ยจะแดกน้ำในชีวิตกูยังอยู่ในอันตรายเลยอ่ะไอ้ห่าโลกนี้มันอันตรายกว่าที่กูคิดแฮะ แม่เกิดเป็นนกก็ระวังหน่อยนะ <laughs> ไอชิบหายแก้วมันก็พอๆกับขนาดตัวมัน <laughs> ไอ้เหี้ยถ้ามันลงไปมัน <laughs> ขำบนความทุกข์ของคนอื่นนี่มึงเป็นคนยังไงเนี่ยลิกเนี่ยดูดิถ้านกเขาจมน้ำตายขึ้นมาจะทำยังไง แล้วประเด็นคือเจ้าของไม่ช่วยด้วยไอสัตว์ละถ่ายคลิปไม่พอกูซูมเข้าไปด้วย คือรู้กันไม่เป็นไรหรอกไม่ก็เป็นงี้ประจำอ่ะคือถ้าเป็นอะไรขึ้นมากูก็จับแก้วแล้วเทนะฮะเดี๋ยวมันก็อันนี้ของมันเองง่ายดีแฮะ แล้วก็ยังคงอยู่กับหมานะครับผมนี่มึงมีสัตว์อย่างอื่นบ้างไหมในทีมงานครับช่วยเลือกนะฮะซึ่งมองนะเนี่ยหน้ากูตอนนี้เป็นอย่างนี้เลยแบบไม่ต้องไปมีแต่คลิปหมาไอ้สัตว์พอมีคลิปสัตว์อื่นมาให้ก็ นิ่ง โอ้โห <laughs> เรียกว่าคาบแต่โดยดีแบบว่า เหนียงอายแล้วมีปิ้งปิ้งปิ้งไงด้วยโอ้โหจากตอนแรกนะครับเปิดเพลงล็อกขึ้นมาเลยนะครับผมเดือดมากนะแต่พออาหารมาก็ ตานี่ใสแป๊วเลยนี่คือผมชอบตรงเนี้ย <laughs> ความเปลี่ยนแปลงทางด้านอารมณ์นะผมมันช่างรวดเร็วจนผมไม่สามารถดูทันอะคลิปต่อมานะครับมาจากเพจ Beagle Society แซบไอตัวดำนี่น่าจะเป็นสามี หมาเล่นสเก็ตอีกแล้วฮะ โอ้โหมีเสียงรถแรงด้วยโอ้โหนี่อ๋อสามีช่วยกันเล่นไงจะเฮีย อยากได้เมียใหม่ก็ไม่บอกไม่เห็นต้องฆาตกรรมเมียแบบโหดร้ายอย่างนี้เลยที่รักเดี๋ยววันนี้นะจะมาสอนเล่นสเก็ตบอร์ดนี่มันต้องอย่างนี้เลี้ยงประคองความเร็วไปเรื่อยๆนะฮะโอเคความเร็วตอนนี้ได้แล้วปล่อยเลย หวังว่า YouTube จะไม่เห็นว่ามันเป็นความรุนแรงนะฮะคือแม่งเตรียมกันมาดีมากเว้ยทุกอย่างคือ perfect เนี่ยนี่คือหน้าแบบโอ้โหชมวิวลื่นเริงบันเทิงใจแต่ไม่ได้รู้เลยว่า แม่งหัวยุบอ่ะไอ้เหี้ยหัวแม่งยุบเข้าไปเลยไอ้เหี้ยน่าจะเจ็บอยู่นะนั่นน่ะแต่ก็ไม่รู้จะไปโทษใครนะฮะแม่งก็บาเหมือนกันน่ะ คลิปต่อมานะครับมาจากคุณรัฐ วาฮิดมุลาดครับโอ้โหชื่ออ่านยากมากเฮ้ยมาดูหนังกันดีกว่าฉันใน5 นาทีต่อมา คือมึงขนาดนี้เลยอ่ะกูถามจริงๆเลยไอ้เหี้ยคือดูหนัง5 นาทีนี่ intro ยังไม่ทันเริ่มจบเลยมั้งอ่ะโอ้โหนี่คือหลับเลย อย่าดูเลยครับหนังอ่ะนะฮะไปหาอะไรทำดีกว่านะโอ้โหกูเห็นแล้วกูเวทนามากนะผมและนี่คือหลับจริงจังด้วยนะฮะนี่ไม่ใช่การแสดงนะครับผมที่เห็นนี่คือตัว <laughs> ไอ้เหี้ยกูนึกว่าคดีเด็ด นะครับผมอ่ะยังคนก็คือไม่ปลุกด้วยปล่อยหลับเลยปล่อยเบลอเลยอ่ะกูจะดูซิว่าจะยังไงถ้าเป็นเพื่อนที่ดีก็จะอย่างนี้แหละฮะเวลาเพื่อนหลับก็อ้าวเฮ้ยเดี๋ยวตีนคือถ้าเป็นเพื่อนที่ดีก็จะประมาณนี้แหละนะครับผมเวลาเพื่อนหลับอย่างเงี้ยก็จะไม่ปลุกนะ มีหนำซ้ำถ่ายคลิปด้วยว่าแต่ไอ้ตรงที่แมวพิงตั้งแต่แรกนะมันคือตีนอย่างนั้นเหรอ อ่ะยังอ่ะชัดเลย ก็เป็นไงกันบ้างครับจบคลิปกันไปนะครับผมดูแล้วรู้สึกยังไงบ้างนะครับชอบหรือเปล่านะครับถ้าชอบก็อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันนะครับผมและถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะฮะและอย่าลืมลิงก์ทุกอย่างที่ผมนำมาขึ้นในวันนี้นะครับจะแปะไว้ตรงด้านใต้ description เลยนะตามเข้าไปกดดูกดซ้ำกดแชร์กันได้นะครับสำหรับวันนี้คงต้องไปแล้วนะครับผมสวัสดีครับผม